สวัสดีครับ พี่น้องชาว YouTube และผู้ติดตามช่อง YouTube เทวดาออนทัวร์นะครับ คลิปนี้ก็บ่ได้ไปไสครับ มาเบิ่งรถเพิ่นซื้อมาในราคา 53,000 เนาะครับ รถคันนี้ ฟอร์ดเพลาเดียวครับ พอดีว่าผมสิไปแก่มัน มันก็บ่เป็นตาไปดอกครับ เบิ่งทางเละก็เละ เพิ่นซื้อรถฟอร์ดมาเนาะ เพิ่นซื้อมาในราคา 53,000 เนาะ มาเบิ่งกันว่ามันคุ้มบ่ราคานี้นะครับ 53,000 ได้หยังแหน่ครับ ก็นี่แหละครับ ตามสภาพที่เห็นนะครับ ก็สิมีคอกเรียบร้อยครับ มีคอก มีตะกร้ามาติดรถมาเลย ฝาท้ายก็ตัวนี้เนาะครับ ฝาท้าย แล้วก็แหนบอิหยังก็เสริมมาเรียบร้อยครับ เสริมแหนบบรรทุกได้ครับคันนี้ครับ เสริมแหนบอิหยังมาเรียบร้อย แล้วก็ล้อก็เป็นล้อกระทะผ่าเนาะ กระทะผ่า แล้วก็เป็นยาง เป็นยาง XCD พร้อมครับ สภาพก็จะเก่านี่แหละครับ ยางก็ได้ แต่ก็ยังพอใช้งานได้ดอกครับ ครับ ฟอร์ด ภายในก็สมราคาแหละครับ 53,000 เนาะ เพิ่นซื้อมาก็ ก็ไว้เข้าไร่เข้าสวนเนาะครับ ข้างหน้ามันก็ พวกกันชนอิหยังมันก็มาตามสภาพนี่แหละครับ เข้าไร่เข้าสวนมันก็ต้องรถประมาณสภาพนี่นะครับ ถ้าสิรถใหม่มันก็เสียดายเนาะ บางทีมันก็สภาพมันก็ หนทางมันก็เละๆ แนวนี้แหละครับ นี่ก็เอาไว้เข้าไร่เข้าสวนแก่มันเนาะครับ ยามแก่มันก็ บางคนก็อาจจะบ่มีทุนเนาะ ซื้อโฟร์วอล์กโฟร์วีลมันก็ราคาก็อยู่ที่ประมาณ มันก็ต้องมีเงินน่ะ 200,000 ขึ้นนะครับ 250,000 ไป ขี้ร้ายนะครับ 250,000 250,000 ถึง 300,000 นะครับ บางคนก็บ่มีเนาะ มันก็รถราคา 5-6 หมื่น มันก็พอได้ใช้นะครับ ว่าแต่เครื่องมันดี คัสซีมันดี มันก็พอได้ใช้นะครับ มันก็แก้ได้คือกันนะครับ มันก็แล้วแต่สถานการณ์หน้างานคือกัน หม่องมันไปได้มันก็ไปได้คือกันครับ เฮาก็ใช้เทคนิคเอาเนาะ ถ้าสิซื้อโฟร์วีล 200,000 กว่าบาท มันก็ต้องได้ยืมอะครับ มันบ่มี คนก็บ่มีเงินเป็นก้อนหรอกครับ 200,000 300,000 เนาะ อย่างขี้ร้ายมันต้องได้ยืม ธ.ก.ส. แหละครับ อันนี้ 50,000 นี่มันพอหาได้อยู่ครับ บางทีก็ขายมันปีหนึ่งมันก็ได้นะครับ รถ 50,000 60,000 เนาะ มันก็พอได้แก่พอได้ใช้อยู่ครับ เข้าไร่เข้าสวนก็บ่เสียดายปานใดครับ รถสภาพประมาณนี้ ราคา 50,000 ซื้อมามันก็บ่ได้แต่งหยังเนาะ แหนบเขาก็เสริมมาให้ กระทะก็กระทะบรรทุก คอกเหล็กก็มีมาให้เนาะครับ มันก็โอเคอยู่ มันผิดแต่ว่าฟอร์ดรุ่นนี้มันได้เผาหัวนะครับ ผมก็บ่อยากคักแต่หม่องมันเผาหัวนี่ล่ะ แต่ว่ามันก็ คือมันก็ยังเป็นรถรุ่นอันนั่นแน่ รุ่นใหม่ขึ้นมาแน่เนาะ มันก็พอใช้อยู่ดอก สภาพ 53,000 เนาะ เพิ่นซื้อมา มันเป็นรถแก่งัวนะ รถแก่งัวเก่าเนาะ บางเทื่อแก่มันเจ้าของมันก็บ่ได้จ้างเนาะ เฮาก็เอารถเฮาแก่ เฮาก็บ่ได้เสียค่ารถเนาะ ค่ารถมันก็ 20 ตางค์ 25 ตางค์เนาะ แล้วแต่ระยะทางนะครับ อันนี้คือเฉินหลงครับคันนี้ เฉินหลงนี่ก็ซื้อมาก็ ซื้อมาในราคา 38,000 บ่คันนี้ มันก็หลายปีแล้วเนาะ จักปีแล้วก็ลุงศักดิ์คันนี้นะ ซื้อมา 38,000 เนาะ 37,000 นะครับคันนี้ 6 ปีแล้ว มันก็ได้พอได้แก่เนาะ แก่เผือกแก่มัน มันก็พอได้แก่นะครับ มันก็บ่ได้จ้างหมู่เนาะ บ่ได้จ้างโฟร์วีลเขา มันก็พอได้ใช้ของมัน ถ้าจ้างโฟร์วีลเขาก็ มันก็ได้เสียค่าจ้างเขาอีก หม่องใดไปได้มันก็ไปได้อยู่ครับ แต่ว่ายามนี้มันก็ลำบากแน่แหละครับ ถนนหนทางก็ได้ ถ้ายามมันเดือน 6 มันก็ไปได้ครับ นอกจากว่าขี้ดินทราย เฮาก็ต้องหาจังหวะ ต้องหาวิธีแหน่จักหน่อย ต้องใช้หัวแหน่จักหน่อยครับ 30,000 37,000 เนาะ คุมื้อนี้เพิ่นก็ คนก็หารถฮ้างหลายเนาะ หารถใช้งานนะ รถเข้าไร่เข้าสวนราคาประมาณ 6-7 หมื่น 5-6 หมื่น ประมาณนี้นะครับ พอดีใช้เข้าไร่เข้าสวน ว่าแต่เครื่องมันอันนั้นแน่ เครื่องมันดีแน่ คือคันนี้เอามาก็ เพิ่นก็เปลี่ยนกระทะผ่าเนาะ กระทะผ่าแล้วก็ยางครับ ยางแล้วก็แหนบครับ เสริมแหนบ เสริมแหนบแหน่ สองสามโตครับ เห็นว่าสภาพนี่เพิ่นก็ 3 ตันกว่า 4 ตันนะครับ ใส่ ว่ามันต่อคอกขึ้นอีกเนาะ อันนี้เพิ่นถอดออกนะครับ ปกติมันมีคอกขึ้นอีก ฮอดยามแก่มันก็ใส่คอกนะครับ
คุยลูกรัสเซีย
มันก็สำหรับ
ปลาหมอเทศ ปลากระโห้ ปลาขาวสร้อย
คนที่ต้นทุนบ่หลายเนาะครับ มันก็ซื้อรถประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะ ไว้ใช้งานเข้าไร่เข้าสวน แก่เผือกแก่มันไปไร่ไปนานะครับ แต่ผู้ที่ต้นทุนมีแน่ก็ ถ้าอยากเป็นหนี้แน่ก็ยืม ธ.ก.ส. 200,000 300,000 ก็มาเฮ็ด ก็เฮ็ดโฟร์วีลโฟร์หยังก็ตามอันนั้นแต่ละคนเนาะ ต้นทุนแต่ละคนมันบ่คือกันครับ สำหรับผมก็ใช้เจ้าไอ้ขี้อายก็ได้ใช้มานี่ก็ 2 ปีเนาะครับ ถามว่าซื้อได้บ่โฟร์วีล ผมก็ซื้อได้ครับ ถ้าอยากซื้อมันก็ซื้อได้ ก็แค่ยืม ธ.ก.ส. เนาะ ยืม ธ.ก.ส. หรือหาไสแหน่ก็ซื้อได้ แต่ว่าผมคิดว่าผมบ่ได้จำเป็นนะครับ รถมันก็หลายแล้วเนาะ คุมื้อนี้ก็แทบสิมีทุกหลังคาแหละครับ รถก็ได้ ลางคนบ่ได้โฟร์วีลก็ซื้อปิกอัพคันละ 5-6 หมื่นมาใช้ มันหลายแล้วครับ มันก็บ่พอสิได้รับจ้างอิหยังกระเดี้ยกระด้อดอกครับ เพราะว่าเขาก็มีรถไผมัน ถ้าเป็นโฟร์วีลก็อาจจะมีได้รับจ้างแหน่ เพราะว่ามันก็ขับสี่เนาะ มันก็ถ้าคนหามันก็จะหาโฟร์วีลโฟร์หยังแหน่ แต่ว่าพวกปิกอัพนี่ก็ ถ้างานโฟร์วีลเหลือก็อาจจะได้แก่นำเขาอยู่ แต่ผมก็บ่ได้ซีเรียสดอก มีก็แก่ บ่มีก็บ่แก่นะ ผมเอาไว้ใช้งานของเจ้าของนะครับ <coughs> คือช่วงนี้มันก็บ่ค่อยมีงานดอกครับ เพราะว่ามันหน้าฝนเนาะ นอกจากว่าถ้ามันเดือน 6 สำหรับรถผมก็ซื้อมาก็ในราคา 65,000 ครับ รถดราก้อนคันน่ะ ผมก็ว่าผมพอใจอยู่ซื้อ ตอนแรกอยากได้พวกนิสสัน พวกไอ้นิสสันบิ๊กเอ็มฝาแดง แล้วก็พวกอีซูซุมังกรทองนั่นแหละ บ่ได้คิดว่าสิได้ดราก้อนดอก เพราะว่ารถดราก้อนมันก็ราคามันก็สิสูงแน่เนาะ ยังสูงแน่ ราคาคิดว่ามันสิอยู่ประมาณ ยังคิดหลายๆ แล้วมันก็ต้องไอ้ 7-8 หมื่นขึ้นนะครับ ดราก้อนน่ะ ประมาณ 80,000 ขึ้น แต่นี่ก็ถือว่าถืกจังหวะอยู่ รถเขาเจ้าอยากขายเนาะ แต่ว่าสภาพมันก็ โอ้ ผมก็เอามาแต่งหลายครับ รถดราก้อนคันนั้นแต่งเบิดเป็น โอ้ เบิดเป็นแสนแล้วไป ทั้งซื้อเทอร์โบใส่ใหม่ เทอร์โบก็สองสามลูกแล้วครับ เสริมแหนบเสริมหยัง ซื้อคอกเหล็กมาแต่งใส่ เปลี่ยนยางเปลี่ยนเยิงช่วงล่างอิหยัง คือเฮ็ดเบิดนะครับ เฮ็ดเบิดหลาย เอาจนมันขับดีน่ะ จนแล่น 100 แล่น 120 นี่สบายน่ะ คือสามารถแล่นไปในเมืองในหยังได้นะ รถคันนั้นนะครับ ครับ บรรยากาศมื้อนี้ก็ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่เนาะครับ ครับ รถดราก้อนขี้อายเฮา ผมซื้อมาก็มาแต่งเบิดหลายครับ คือพวกชุดแหนบนี่ก็เป็นแหนบเก่าเนาะครับ เป็นแหนบไอ้ซื้อมาแต่อู่ ซื้อมาแต่อู่ เป็นแหนบเก่าเขาครับ เสริมแหนบใส่ข้างละสามตัว มีแหนบไม้คานเก่ามันพร้อมครับ ตัวละ 300 เนาะ ซื้อมากะ แต่ซื้อใหม่ก็ตัวละ 600-700 แล้วครับ แหนบใหม่ แก่มันมื้อนั้นก็เละตุ้มเปะครับ แล้วก็มาล้างครับ แพงมันครับ รถคันนี้ก็ได้ เฮ็ดเบิดหลายก็แพงมันก็เลย มีผู้ถามซื้อก็บ่อยากขายนะครับ ลางคนก็ว่า 100,000 คือน้าก็ว่า 100,000 ขายบ่ ก็จักเพิ่นเว้าเล่นเว้าอีหลีแหละ ผมก็บ่อยากขายเนาะ ไว้ใช้งานนะครับ เพราะว่ามัน เครื่องมันก็ยังนิ่งดีครับ บ่มีไอ บ่มีดันอิหยังครับ พวกชุดไฟเลี้ยวไฟหยังนี่ก็เปลี่ยนใหม่เบิด ยางหน้ายางหลังก็ใหม่เบิดครับ มันผิดแต่ว่าผมบ่ได้ไปต่อทะเบียนเนาะ ทะเบียนมันขาด แต่เก่าก็ต่ออยู่ดอก พวกระบบไฟอิหยังนี่ออกเบิดครับ ไฟเลี้ยว ไฟเรือนไมล์ ความร้อนอิหยัง น้ำหมกน้ำมันขึ้นเบิด คือรถปกตินะครับ รถคันนี้ ซื้อมาในราคา 60,000 เนาะ 63,000 ตอนแรกเพิ่นก็เว้า 75,000 พู้นแหละครับ ต่อลงเรื่อยๆ ผมก็ได้ จนได้กัน แก่มันก็ประมาณ 3 ตัน 3 ตัน 5 นี่แหละ พอดีแก่ครับ ส่ำ 3 ตัน 5 นะ พอดีแก่ ก็เคยใส่เที่ยวหนึ่งแหละ 4 ตัน 4 ตันเอ็ด ประมาณนั้นแหละ 4 ตันเอ็ดน่ะ คือใส่หลายสุดแล้ว เพราะว่ามันมันบ่เบิด ก็ย่ำใส่ ผ้าย่ำใส่แล้วก็ต่อเป๊กขึ้นเนาะ สักหัวขึ้น ยางก็บ่ได้แม่น XCD อิหยังดอกครับ แม็กซีด เป็นยางแม็กซีด ยางหลังนี่ก็คู่ละ 5,500 ยางหน้านี่คู่ละ 3,500 บ่ ถ้าจำบ่ผิดนะครับ ยางหน้านี่บ่มั่นใจกันกับแม็กซีดคือกันครับ เข้าไร่เข้าสวน ลางเทื่อย้ายขี้กอกขี้ไก่ในสวนก็ย้ายคือกันครับ ผมก็ได้ ใช้คันนี้แหละครับ พอเข้าได้ผมก็เข้าคือกัน <laughs> บ่ได้เปลี่ยนกระทะผ่า บ่ได้เปลี่ยนไอ้นั่นคือเขาดอกครับ คือมักล้อแม็กมันลงโตแล้วก็เลยบ่ได้เปลี่ยน ใส่ล้อแม็กแล้วมันเหมือนแบบ คือมันลงโตเข้ากับรถนะครับ ก็เลยบ่เปลี่ยนกระทะผ่า <coughs> ก็เนาะครับ สำหรับคนที่ต้นทุนมันบ่ส่ำกัน เพราะว่าถ้าซื้อโฟร์วีลเฮาก็ใช้ทุนหลาย อันนี้มันก็บ่ได้มีหนี้มีหยังเนาะ รถในราคา 5-6 หมื่น เฮาก็มาค่อยซ่อมค่อยแต่งเอา ก็สำหรับคนที่ต้นทุนน้อยเนาะครับ มันก็ส่ำนี้ก็พอใช้ครับ ว่ารถคุมื้อนี้มันก็หลายแล้ว มันก็ถูกแล้วครับ ราคาก็ได้ รถราคา 6-7 หมื่นนี่ก็ โอ้ ใช้ไปเมืองไปหยังก็ได้แล้วครับ แก่ข้าวแก่น้ำไปเมืองก็ได้แล้ว รถมันหลายแล้ว มันบ่คือแต่กี้ครับ เอาละครับ คลิปนี้ผมก็บ่มีหยังหลายเนาะ บ่ได้ไปไสก็เลย เห็นเพิ่นซื้อรถฟอร์ดมาก็เลยถ่ายให้เบิ่งเนาะ มาเปรียบเทียบกันเบิ่งเนาะกับรถใช้งานเข้าไร่เข้าสวน ว่าสมราคาบ่ พอซื้อบ่ราคานี้เนาะครับ คลิปนี้ก็ยาวแล้วเนาะครับเนาะ เดี๋ยวจั่งพ้อกันคลิปหน้าครับผม ถ้ามีคลิปดีๆ ผมก็สิพยายามถ่ายลงให้เบิ่งเนาะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับ กับช่องเทวดาออนทัวร์ครับ คลิปนี้สวัสดีครับผม